อาณาจักรล้านช้าง ได้ถูกเต้าโฮมเป็นปึกแผ่น ครั้งทำอิฐในปีคศหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม โดยพระเจ้าฟ้างุ่ม มหาราชแรงหลาธรณี ถือว่าเป็นการ บันทึกจดแต้มและเก็บจำนวนไพร่พลสร้างมา ครั้งทำอิฐที่มีการเต้ารวมเชื้อชาติลาว ไว้ร่วมกันอย่างเป็นปึกแผ่น และเป็นที่เกรงขามของอาณาจักรใกล้เคียง และต่อจากนั้น เชื้อราชวงศ์ลาว ก็สืบทอดกันเป็นกษัตริย์มาหลายพันพันปี จนมาถึงปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ พระเจ้าไชยเชษฐาธิราช ได้ย้ายนครหลวงราชธานีเก่าจากเชียงดงเชียงทองลงมาสร้างเมืองใหม่ อยู่ที่เมืองเวียงจันทน์ ซึ่งเป็นอู่เขาอู่ป่าและมีทุ่งเพียงขนาดกว้าง พระเจ้าไชยเชษฐาธิราชแนมเห็นถึงอนาคต ของอาณาจักรล้านช้าง ตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จนฮอดปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นเวลา สิบเอ็ด ปี ที่เจ้าไชยเชษฐาธิราชนำพาประชาชนสร้างสาและปัวแปลงบ้านเมืองให้มีความเจริญศรีวิไลปรับปรุงวัดวาพุทธศาสนาทั่วราชอาณาจักรในคราวนั้น จากนั้น อาณาจักรล้านช้างก็ตกเป็น หัวเมืองขึ้นของอาณาจักรพม่าในระยะหนึ่ง และในที่สุดในรัชกาลของพระเจ้าสุริยะวงศาธรรมิกราชในปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด ถึงปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า เป็นระยะเวลาถึง ห้าสิบเจ็ด ปี ที่ประเทศชาติปราศจากภัยสงคราม เคยเป็นยุคสร้าง ยุคสา ยุคพัฒนาอย่างแท้จริง เพราะประชาชนในยุคนั้น มีความสามัคคี บ้านเมืองมีความสงบ ประเทศชาติมีความเข้มแข็ง เฮ็ดให้อาณาจักรใกล้เคียงมีความเกรงขาม ปราศจากการรุกรานจากภายนอก เศรษฐกิจมีการขยายตัวสูงในประวัติการณ์ บ่ว่าจะเป็นทางด้าน เศรษฐกิจการค้า การเมืองการปกครอง ศิลปะวรรณคดี วรรณกรรม การศึกษา เฮ็ดให้บทประพันธ์หลายๆเรื่อง และคำผญาเกิดขึ้นในยุคนี้ บ่ว่าจะเป็น นิทานเรื่องสังสินไซ มหากาพย์ท้าวฮุ่งท้าวเจือง การแต่งคำผญาก็ถูกแต่งขึ้นในยุคนี้ เอิ้นได้ว่าเป็นยุคทองของล้านช้าง จนเฮ็ดให้ชื่อเสียงล้านช้างดังไกลไปฮอดยุโรป เป็นบทบันทึกของชาวยุโรป ที่เดินทาง มาเวียงจันทน์ในคราวนั้น อยู่ที่เมืองอัมสเตอร์ดัม ประเทศฮอลแลนด์ และเขาคนนั้นคือวานวูสตอป เป็นพ่อค้าชาวฮอลแลนด์ที่ตางหน้าบริษัท East India Trading ที่ได้ทำการเจรจาค้าขายกับอาณาจักรล้านช้างอยู่ที่เวียงจันทน์ ໃນບັນທຶກໄດ້ບອກວ່າ ພວກເຂົາໄດ້ເດີນທາງມາລໍຖ້າຢູ່ທີ່ກຳແພງເມືອງ ມີຮ່ອງນ້ຳແລະມີກຳແພງທີ່ສູງ ງົດງາມຫຼາຍ ທຽບໄດ້ຊ້າງສອງໂຕ ແລະມີຄູນ້ຳຂະໜາດໃຫຍ່ແຄມກຳແພງ ມີວັດຈົນບໍ່ສາມາດນັບຫຼອນ ພະລາຊະວັງວຽງຈັນ ງົດງາມດັ່ງເທບນິຍາຍ ພະທາດຫຼວງໂດດເດັ່ນສະຫງ່າ ນອກຈາກນີ້ ເຈົ້າຊີວິດວຽງຈັນ ພ້ອມກັບຊາວເມືອງຍັງມີຄວາມເປັນມິດ ບ້ານເມືອງມີຄວາມຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງ ພິເສດ ຜິວແມ່ຍິງຊາວວຽງຈັນ ມີຜິວຂາວດັ່ງດອກຈຳປາ ເຊິ່ງເປັນການບັນທຶກຄວາມຊົງຈຳ ເມື່ອຄັ້ງມາເຢືອນວຽງຈັນ ຂອງທ່ານວານ ວູສຕອບ ຢູ່ທີ່ຫໍສະໝຸດແຫ່ງຊາດອາມສເຕີດຳ ປະເທດຮອລແລນໃນປັດຈຸບັນ ແຕ່ພາຍຫຼັງທີ່ເຈົ້າສຸລິຍະວົງສາເສຍຊີວິດ ແຜ່ນດິນລ້ານຊ້າງກໍປະເຊີນກັບຊະຕາກຳອັນຫົດຫູ່ ຍ້ອນຜູ້ນຳລາວໃນຄາວນັ້ນ ແກ່ງແຍ່ງຊິງດີຊິງເດັ່ນ ຊິງບັນລັງກັນເອງ ໃນທີ່ສຸດປະເທດກໍຖືກຕ່າງຊາດແຊກແຊງ ແລະໃນທີ່ສຸດກໍແຕກຄໍກັນເປັນສາມອານາຈັກໃນປີ ໜຶ່ງພັນເຈັດຮ້ອຍເຈັດ ແລະ ໜຶ່ງພັນເຈັດຮ້ອຍສິບເຈັດ ຈຶ່ງເກີດມີອານາຈັກຫຼວງພະບາງ ແລະຈຳປາສັກ ແລະວຽງຈັນ ເຮັດໃຫ້ແຕ່ລະອານາຈັກຢູ່ເປັນເອກະລາດ ໃນທີ່ສຸດໃນປີ ໜຶ່ງພັນເຈັດຮ້ອຍເຈັດສິບເກົ້າ ທັງສາມອານາຈັກກໍຕົກເປັນຫົວເມືອງຂຶ້ນສະຫຍາມ ຈົນເຖິງປີ ໜຶ່ງພັນແປດຮ້ອຍເກົ້າສິບສາມ ເຊິ່ງກິນໄລຍະເວລາເຖິງ ໜຶ່ງຮ້ອຍສິບສີ່ ປີ ໃນຍຸກນີ້ ອານາຈັກລ້ານຊ້າງຖືກຈູດເຜົາ ຖືກເກນຊັບສົມບັດ ແລະປະຊາກອນ ເຮັດໃຫ້ເມືອງວຽງຈັນ ແລະອານາຈັກລ້ານຊ້າງທັງໝົດ ຕ້ອງສົ່ງສ່ວຍໃຫ້ກັບບັນດາລັດອື່ນ ຈາກນັ້ນໃນປີ ໜຶ່ງພັນແປດຮ້ອຍເກົ້າສິບສາມ ເຖິງປີ ໜຶ່ງພັນເກົ້າຮ້ອຍຫ້າສິບຫ້າ ປະເທດຊາດໄດ້ຕົກເປັນຫົວເມືອງຂຶ້ນຂອງຝຣັ່ງ ເຊິ່ງເປັນໄລຍະເວລາເຖິງ ຫົກສິບສອງ ປີ ຈາກນັ້ນຕັ້ງແຕ່ປີ ໜຶ່ງພັນເກົ້າຮ້ອຍຫ້າສິບຫ້າ ເຖິງ ໜຶ່ງພັນເກົ້າຮ້ອຍເຈັດສິບຫ້າ ເຊິ່ງກິນເວລາເກືອບ ຊາວ ປີ ເອີ້ນວ່າກວ່າຈະມີມື້ນີ້ ປະເທດຊາດຄືຕາຍແລ້ວເກີດໃໝ່ ເພາະໃນຊ່ວງສົງຄາມ ປະຊາຊົນບໍ່ມີເວລາສ້າງສາພັດທະນາປະເທດຊາດ ບໍ່ມີເວລາພັດທະນາເສດຖະກິດຄອບຄົວ ມີແຕ່ລີ້ໄພສົງຄາມ ແມ່ຂ້າພະເຈົ້າຖືກເຜົາບ້ານສາມຄັ້ງ ແລະຖືກສະເກັດລະເບີດ ເຊິ່ງເປັນບາດແຜທີ່ເລົ່າໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າຟັງທຸກໆມື້ แต่แม่ข้าพเจ้าเป็นคนโชคดีที่รอดชีวิตจากภัยสงครามนั้น เพราะว่าในยุคนั้น อเมริกาได้ถิ่มระเบิดประมาณ สาม ล้านลูก และในปัจจุบันยังเหลือ แปดหมื่น ลูกที่ยังบ่แตก นี่คือความจริง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น และแม่ข้าพเจ้าบ่สามารถอ่านหนังสือได้ ย้อนบ่มีโอกาสศึกษาร่ำเรียน แม่ข้าพเจ้าได้เล่าเติมว่า แม้แต่ข้าวสิกินยังบ่มี ส่วนสาเหตุทั้งหมดที่เกิดกับลาวนั้น ก็ย้อนเชื้อพระวงศ์และเจ้านายลาวแก่งแย่งสิ่งดีสิ่งเด่นกันเอง เห็นศัตรูเป็นมิตร เห็นอ้ายน้องเป็นศัตรู หักหลังสร้างเบียง ฆ่าคนเชื้อชาติเดียวกัน จนเกิดเป็นจุดอ่อนให้ต่างชาติฮุกฮาน จนเฮ็ดให้ประชาชนต้องรับชะตากรรมเป็นระยะเวลาถึง สองร้อยแปดสิบ ปี และแล้วฟ้าก็เมตตาทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้บ่มีหยังแน่นอน เมื่อมีขึ้นก็ต้องมีลง ถึงจุดต่ำสุดก็ต้องก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด และค่อยๆดีขึ้น และแล้วแสงตะเวนก็ได้ส่องขึ้นอีกครั้ง เฮ็ดให้ปวงชนลาว บรรดาผู้นำ บรรดาเสือกษัตริย์ลาว ได้หันหน้าเข้ามาเจรจาและโอ้ลมกัน บ่ว่าจะเป็นฝ่ายเป็นกลาง คือเจ้าชีวิต และฝ่ายราชอาณาจักรลาว และฝ่ายประเทศลาว ก็ได้ตกลงสันติภาพ พระเจ้าชีวิตองค์สุดท้ายของลาวได้ตัดสินใจเสียสละและคืนบัลลังก์ให้กับประชาชน บรรดาผู้นำฝ่ายราชอาณาจักรลาวได้เสียสละปลดกำลังอาวุธ นี่เป็นการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของพวกเพิ่น บวกกับการนำพาอันสลาดส่องใสของท่านสุภานุวงศ์และบรรดาผู้นำลาวในคราวนั้น สันติภาพจึงเกิดขึ้น เจ้าชีวิตลาวได้สละราชบัลลังก์และเป็นที่ปรึกษาแห่งรัฐ ส่วนท่านสุภานุวงศ์ได้รับเลือกเป็นประธานประเทศผู้ทำอิฐของสปปลาว และการเปิดศักราชใหม่ได้เริ่มขึ้นในวันนั้น วันที่สองธันวาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถือเป็นความสำเร็จของทุกๆฝ่าย และความสงบมันได้หวนกลับมาสู่แผ่นดินล้านช้างอีกครั้ง ภายใต้ร่มเงา การนำพาการร่วมมือของทุกๆฝ่ายในคราวนั้น จึงเกิดมีประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ເຮົາລູກຫຼານລາວຂໍຂອບອົກຂອບໃຈຄົນລາວໃນຍຸກນັ້ນທີ່ມີນ້ຳໃຈເສຍສະຫຼະລາບຍົດຕຳແໜ່ງ ເສຍສະຫຼະຊີວິດສ່ວນຕົວເພື່ອຜົນປະໂຫຍດແຫ່ງຊາດ ພວກເຮົາຈຶ່ງໄດ້ຮ່ຳຮຽນຂຽນອ່ານມາໃນທຸກມື້ນີ້ ແລະມີເວລາສ້າງສາພັດທະນາປະເທດຊາດ ພວກເຮົາປະຊາຊົນລາວເຊື່ອໝັ້ນ ແລະກຳໄດ້ແນວທາງໃນການພັດທະນາປະເທດຊາດຂອງພັກຂອງລັດ ແລະເຊື່ອວ່າທາງຜູ້ນຳລາວຈະພາປະເທດຊາດສູ່ຄວາມສີວິໄລ ແລະຖາວອນ Sakjeuk Channel ໃຫ້ສຽງພາສາລາວ ຂໍຂອບໃຈທີ່ທ່ານຮັບຊົມຮັບຟັງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ຂໍສະດຸດີວັນທີສອງຕຸລາ.